สวัสดีค่ะพบกับช่อง MangMangPlay นะคะ
แม่แม่บอกพัก
โอเค วันนี้นะคะ คุณแม่จะมารีวิวนะคะ อมยิ้มแก้ไอของเด็กๆนะคะ นี่ชื่อว่า ikids โอมีคนมาขอแล้วนะคะ นี่นะคะน้องเปามาขอแล้วนะคะ นี่คุณแม่
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
รีวิวนะคะ ค่ะวันนี้น้องเปากับน้องปีโป้นะคะ ก็มีอาการไอเจ็บคอ คุณพ่อก็ไปปรึกษาเภสัชนะคะว่าเราจะหายาอมอะไรมาทานช่วยบรรเทาอาการไอและเจ็บคอให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อเขาก็ไปซื้อมานี่แทบจะเหมาหมดร้านเลยนะคะ ชื่อว่า iKids นะคะ Honey Lime Pop ก็คือเหมือนคล้ายๆกับ lollipop ที่เกี่ยวกับบรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ ซึ่งเขาออกแบบมาให้สำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ลักษณะเป็นเหมือนอมยิ้มเลย คล้ายๆที่เราเห็นในเซเว่นจุปาจุปใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาทำมาจากน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มะนาว นี่นะคะ เห็นข้างซองไหมคะ เขาเขียนว่า ออร์แกนิกนะคะ honey นี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวคุณแม่โชว์ตรงนี้ให้ดู นี่นะคะ make with organic honey นะคะ นี่ลักษณะของอันนี้ก็เป็นถุงนะคะ เป็นซีลอมยิ้มไว้อีกทีนึงนะคะ เรามาดูส่วนประกอบเดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ดูส่วนประกอบ ส่วนประกอบก็จะอยู่ด้านข้างซองนี่นะคะ Honey Lime Pop เนี่ยคือลูกอมน้ำผึ้งรสมะนาวจะประกอบด้วยกลูโคสไซรัปนะคะ มีน้ำตาล มีน้ำ มีน้ำผึ้งออร์แกนิก วิตามินซี แพคติน วิตามินบีรวม ซึ่งอันนี้นะคะเหมือนเขาทำมาเพื่อจะให้เด็กๆนะคะ ได้รับประโยชน์จากอมยิ้มนะคะของที่เด็กๆชอบ รสชาติคุณแม่ก็ถามน้องอั่งเปาและน้องปีโป้แล้วนะคะว่าอร่อยไหม ทั้งสอง confirm นะคะว่าอร่อยมาก เราหาซื้อได้ที่ตามร้านขายยานะคะ ทั่วไปนะคะ บอกว่า ขอซื้ออมยิ้มนะคะ ที่บรรเทาอาการเจ็บคอและไอของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฮะน้องเปาบอกว่าให้คุณแม่แกะให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะนี่นะคะ ก็ทั้งสองก็กำลังเร่งขายของแต่มีอาการไอกันอยู่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ดูเดี๋ยว ขอคุณแม่แกะก่อนนะคะ นี่นี่คุณแม่ขอนี่นะคะ นี่พอเห็นไหมคะว่าเป็นซองแล้วเขาซีลนี่คุณแม่แกะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูลักษณะ นี่ไงคะอมยิ้ม เห็นไหมคะว่าจะเป็นเหมือนกับจุปาจุ๊บเลยและเป็นสีเหลืองโอ้โหน้องเปานี่มารอแล้วแล้วก็ลักษณะนี้ก็คือกลิ่นหอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ออกกลิ่นมะนาวหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ MangMangPlay ของเรานะคะ นี่อร่อยไหมครับ อร่อยคุณพ่อขอเชียร์อยู่ด้านหลังนะคะ ว่าอั่งเปาพรีเซนเตอร์ของเราคืออั่งเปานะคะโหอร่อยมากนี่นะคะ เวลา ลูกเรานะคะเกิดอาการไอนะคะ เราก็สามารถหาลูกอมนะคะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับอมยิ้มหรือ lollipop ให้กับน้องเขาได้อมนะคะ เพื่อบรรเทาอาการไอเจ็บคอได้นะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกคนนึงน้องปีโป้ หมดแล้ว อร่อยมาก แล้วทานอมยิ้มแล้วต้องทำยังไงครับลูกแปรงฟัน ถูกต้องนะคะ คุณแม่ก็จะสอนว่าเมื่อทานอมยิ้มแล้วก็แปรงฟันด้วยเพื่อป้องกันฟันผุนะคะ ไหนดูสิ รสชาติเป็นไงครับ น้องอั่งเปา อร่อยไหมครับ อร่อยใช่ไหมครับ น้องก็บอกว่ามีลักษณะคล้ายๆแบบหวานอมเปรี้ยวหน่อย คือน้องชอบนะคะ ไม่เอามือเข้าปากนะครับ อมได้หรือไม่เอามือเข้าปากโอ้เห็นไหมคะ ว่าเด็กๆชอบมากแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็คือมีทั้งวิตามิน B วิตามิน C นะคะ ในอมยิ้มอันนี้ ซึ่งคุณแม่ก็ขอบอกว่าปลื้มมากนะคะ ที่แบบ เดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมทางอาหารนะคะ มาให้กับเด็กๆนะคะ ไว้บรรเทาอาการแก้ไอเจ็บคอ เพราะว่าเขาก็จะแบบพอเจ็บคอเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำไงใช่ไหมคะ ก็คล้ายๆกับคนใหญ่ที่เราต้องไปหาลูกอมมา แต่เด็กๆก็จะทานลูกอมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็เลยต้องมีแบบคล้ายๆกับเนี่ยค่ะ lollipop อมยิ้มมาทดแทนนะคะ ให้กับเด็กๆได้ทานง่ายง่ายขึ้นนะคะ คุณพ่อบอกปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าดูจากส่วนประกอบแล้ว แล้วก็ได้ปรึกษาเภสัชกรแล้วนะคะ ยืนยันว่าเด็กๆสามารถรับประทานได้ปลอดภัยนะคะ ค่ะท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะ เราทดลองนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ตามที่ร้านขายยานะคะ อันนึงก็คุณพ่อเขาซื้อมาอันนึงก็ประมาณ 15 บาทเองอะต่อ 1 อัน ใช้อมแทนกับ อะไรนะคะ lollipop ที่เราซื้อตามเซเว่นก็ได้นะคะ อมแบบนี้มีประโยชน์ดีค่ะ แต่ก็ขอแนะนำนะคะว่าแปรงฟันหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพฟันของเราที่ดีนะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็ขอจบการรีวิวนะคะ อมยิ้มแก้ไอสำหรับเด็กๆนะคะ iKids Honey Lollipop นะคะ ค่ะก็ขอฝากนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณแม่ กด Subscribe ช่อง MangMangPlay ให้กับครอบครัวของเรานะคะ รีวิว Family ของเรา วันนี้พวกเราก็ขอ bye bye นะคะ เดี๋ยว ไปทานบวกอมยิ้ม iKids กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Where are you? Here I am, here I am, how do you do?